ส่วนนี้กรมสุขภาพจิตจะเป็นองค์กรหลักด้านสุขภาพจิตของประเทศ เพื่อประชาชนสุขภาพจิตดี สู่สังคมและเศรษฐกิจมูลค่าสูง ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ของกรมนะครับ โดยในวิสัยทัศน์เหล่านั้นจะมีพันธกิจที่เราต้องทำคือการพัฒนาเผยแพร่องค์ความรู้เทคโนโลยีต่างๆ ในส่วนของสุขภาพจิต ในส่วนของการพัฒนาระบบบริการนะครับ ฉีดรักษาจิตเวชชนิดออกฤทธิ์เนิ่นนะครับคือออกฤทธิ์นานออกไป ฉีดเข็มเดียวอยู่ในหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะลดการขาดยาลงไปได้ และส่วนสุดท้ายในระยะเร่งด่วนเนี่ยจะเป็นเรื่องของการปรับมาตรฐานดูแลจิตเวชฉุกเฉิน ให้ได้รับมาตรฐานได้รับการดูแลอย่างรวดเร็วครับ
ยาเสพติด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าล้านเจ็ด นอกนั้นก็ป่วย ตามสภาพที่เป็นอยู่ในขณะนี้ที่ท่านทั้งหลายได้ดูแลกันอยู่เนี่ย เขาตั้งเงินแบบไหน เพราะว่าโดยปกติแล้วคน ป่วยที่เป็น ป่วย แบบ โอ พี โอ พี ดี ไอ ไอ พี ดี ต่างๆเหล่านั้น เขาจะขึ้นทะเบียนไว้กับโรงพยาบาล ผู้ป่วยอย่างเงี้ยเป็นค่าใช้จ่ายอย่างไร แล้วเวลามียาเสพติดเข้ามาจะนับอย่างไร แล้วก็จะขึ้นทะเบียนกันอย่างไร เดี๋ยวจะคิดเงินไม่ถูก แล้วอีกส่วนหนึ่งกฎหมาย ที่ผมให้ท่านที่ปรึกษาวิชัย ช่วยช่วยดูอยู่เนี่ย แล้วก็มีเรื่องของกองทุนด้วย เราอยากจะได้กองทุนของยาเสพติดที่เขาไป ไปยึดทรัพย์มาเนี่ยมาแบ่งหน่อยอะไรเงี้ย มัน มันไปถึงไหนแล้วอย่างไร จะขึ้นเว็บได้ยัง
ในในกฎหมายเราจะไม่ไปเขียนว่าเงินมาจากกองทุนยาเสพติดหรือมาจากรัฐบาลมันจะ ต้องเชิญกันมันจะไม่ยอมกัน จะพยายามจะเขียนกว้างไว้ก่อนจะแบ่งส่วนหนึ่งจากกองทุนปปสเนี่ยมาเป็นกองทุนด้านการบำบัดรักษาเหมือนกับงบบูรณาการ ด้านยาเสพติดที่เรารับแยกมาตอนนี้ แล้วแล้วก็เราก็มาจัดใครที่จะมาทำในเรื่องของเงินบำบัดเนี่ย น่าจะมาผ่านในส่วนของ ตรงนี้นะฮะในในกฎหมายที่ร่างขึ้นมาเนี่ยแต่ขั้นแรกที่สุดเราให้แก้ไขพรบนี้ให้เสร็จก่อน
เป็นจิตแพทย์ท่านจะเข้าใจประเด็นนี้ดีเพียงแต่ผู้ปฏิบัติเขาอาจจะไม่เข้าใจเราก็เลยต้องทำความเข้าใจว่ากับผู้ปฏิบัติครับท่านรัฐมนตรีครับก็คือคุณก็ทำงานที่เดิมเงินเดือนก็เท่าเดิมความก้าวหน้าก็เหมือนเดิมเพียงแต่เปลี่ยนผู้บังคับบัญชาจากอธิบดีกรมการแพทย์มาเป็นอธิบดีกรมสุขภาพจิตเองไม่ได้เสียสิทธิ์ไม่ได้เสียประโยชน์อะไรแต่ประโยชน์จะเกิดขึ้นกับประชาชนในการเข้าถึงบริการได้ง่ายขึ้นครับ
นะครับ บุคลากรทาง โรคจิตเวชเนี่ยบางทีก็ต้องเห็นคน เราเห็นสุขภาพดีแต่มันป่วยอะนะมันมองไม่ออกเหมือนกันอะมันจะว่าอะไรกันก็ไม่ได้แต่ว่า มันก็ต้องมีคำตอบให้สังคมนะครับให้สบายใจเดี๋ยว คนเห็นคนดู พลอยป่วยกันตามกันไปหมดนะครับ นะมันเป็นภาระหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นมาอีก ประมาณ เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับครึ่งครึ่งเนี่ยหกสิบสี่สิบ สุขภาพจิตแบบเดิมเนี่ยจะมีประมาณหกสิบยาเสพติดก็จะเป็นสี่สิบถ้าเอามารวมกันเมื่อรวมแล้วเนี่ยมันก็งานก็ต้องเพิ่มขึ้น เมื่องานเพิ่มขึ้นปุ๊บเนี่ยเราจะต้อง โยกย้ายปรับเปลี่ยน งานที่เกี่ยวข้อง ตรงนี้เนี่ยมาที่กรมสุขภาพจิตผมก็เลย จะต้องมาใช้แนวในเรื่องของ ปฐมภูมิเพื่อลด คนป่วย ที่จะเข้ามาสู่การดูแลรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลมากขึ้นเนี่ยต้องลด ลดพยายามลดให้ได้นะครับในตัวอาจจะใช้ อย่างที่อสมที่จะออกกฎหมายให้อสมด้วยนะตรงนี้นะแล้วก็ วันนี้ให้ ให้หน่วยงานก ยผ กยผ หน่วยงานแผน ยุทธศาสตร์เนี่ยมาคิดคำนวณแล้วว่างานที่ หน่วยงานอย่างอสม มาช่วยทำแล้วให้ให้ ค่ายาค่ารักษาค่าใช้จ่ายมันลดลงเนี่ย มีเท่าไหร่ให้รวบรวมให้วางแผนโดยด่วนแล้วก็เงินที่ลดได้นั้นเนี่ย แทนที่เราจะต้องเพิ่มแต่มันลดได้เนี่ย ควรจะบำเหน็จรางวัลให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างไรให้ไปคิดมา